กระทรวงสาธารณสุข โดยนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการ บริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใย ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้หลักการ อสม.มั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็ง เพื่อคนไทยห่างไกล NCD มุ่งแก้ปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้น ๆ ของประชาชนไทย โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง กำลังเป็นภาระสุขภาพที่ทวีความรุนแรงขึ้นในทุกกลุ่มวัย กระทรวงสาธารณสุขจึงจัดระบบบริการสุขภาพเชิงรุก เพิ่มโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงการตรวจคัดกรอง และการดูแลที่จำเป็น โดยใช้เครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุข หรือ อสม. กว่า 1,900 คนในพื้นที่ เป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงการทำงานระหว่างหน่วยบริการสุขภาพกับชุมชน กิจกรรมภายใต้โครงการครอบคลุมการตรวจสุขภาพเบื้องต้น การคัดกรองความเสี่ยง การให้คำปรึกษาเฉพาะด้าน ไปจนถึงการส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกัน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงการดูแลสุขภาพตนเองอย่างต่อเนื่อง แนวทางดังกล่าวสะท้อนการเปลี่ยนแปลงจากระบบการรักษาเพียงอย่างเดียว ไปสู่การป้องกันและควบคุมโรคที่ต้นทาง ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนและการทำงานเชิงบูรณาการ ที่เข้าถึงประชาชนทุกช่วงวัย โครงการนี้จึงไม่ใช่เพียงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นหนึ่งในมาตรการเชิงโครงสร้าง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและลดภาระโรค NCD ในระยะยาว